สวัสดีครับ มื้อนี้มาเก็บเห็ดน้ำหนาวครับ เห็ดหลายหลายเก็บกับบ่ไหว เห็ดหลาย เต็ม โคกเต็มดงอยู่มีแต่เห็ดกินเลยครับนี่ แต่พวกผมบ่เอาพวกผม หาเห็ดปวก หาเห็ดปวกหาเห็ดอันนั้น เพียเบิ่งดูเพียพี่เด้อครับเพิ่น ดอกงามงามครับเห็ด พวก โอ้ยว่ามีแต่ดอกงามๆครับดูเพิ่น เห็ดว่างนึงกับพ่อเห็ดปวกไปชุดหนึ่ง พากัน ญาติกันครับเห็ดปวก โอ้ย ทั้งว่า หลายหลาย เห็ดนี่เอาติดตามไปน้ำกันครับ พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดปวกครับ เห็ดปวกทางนี้ โอ้ยเบิ่งดูเพิ่น ปวกครับ เห็ดปวกไง โอ้ยเบิ่งดูเพิ่น ดอกไงเตี้ย ติดตามไปน้ำกันครับ เห็ดปวกครับนี่ดอกนึง ดู นี่ดอกนึง จูบมัน นี่ครับ งามงามมันกำลังออกครับ ติดตามไปน้ำกันครับ สองคนเพิ่นหาบพุ่น หาบเห็ดลงผู้ครับ เอาไปไว้แล้วสุดหนึ่งแล้วครับ
บ่แม่นธรรมดาเลยนะ
เนี่ย
หลายบทหลายบ่แม่นธรรมดา
เบิ่งดู เห็ดเป็นหลายหลาย คันบ่เรียกนี่ เก็บนี่คือสิเอารถหกล้อมาใส่วะครับ มึงดูพุ่น พุ่นผู้พุ่นทั้งหน้าพุ่น
บ่แม่นตะกร้าธรรมดา
ไอ้สุมนัสพุ่นมัน
บ่แม่นตะกร้าธรรมดา
กระตายไง พุ่น เข่งเด้ครับว่ามันกระตา พุ่น เพื่อ พากันหาบแต่นเล่นแต่นเล่นแต่นเล่นแต่นดากงอลอกงอกลอกงอกว่าพุ่นครับ มือนี่ลืมเอากล้องมาครับถือตั้งแต่ดาบกล้อง มาบ่ได้ถ่ายให้เบื้องหลาย อ้าว ไปสรุปอยู่รถอีกครับเจ้าหนึ่ง